นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าดุร้ายราวกับเสือป่า จากนั้นก็มีผู้ที่แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้นมา และถูกกล่าวขานว่าเปรียบดั่งนักดนตรีที่มีดาบและการต่อสู้เป็นบทเพลงที่ใช้ และข้าเป็นตัวเอกของการ์ตูนเรื่องนี้ ชื่อว่าหมิงเฟยเซิน อายุ 10 ปี ข้าเคยเป็นเด็กธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ ยกเว้นเรื่องหน้าตาดี ข้าก็เหมือนเด็กทั่วๆไปที่ตั้งตาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ในตำนาน ข้าจะฝึกศิลปะการต่อสู้และจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังให้ดู
เจ้ามีความมุ่งมั่นดี เหมาะแก่การเป็นศิษย์ของสำนักเต่าหลัวชาน ข้าได้ยืมตำราจากสมาคมมาให้เจ้าแล้ว
มันเหมาะสมกับผู้ที่เริ่มฝึกฝนอย่างเจ้า รับมันไปเรียนรู้ซะ หมิงเฟยเซิน
นี่คืออาจารย์ของข้า
ในตอนนั้นข้าคิดไปแล้วว่าตัวเองได้เข้าสู่โลกแห่งศิลปะการต่อสู้ และข้านั้นก็ดีใจมากที่ได้ตำราเล่มนั้น ดังนั้นข้าจึงจำไม่ได้ว่าอาจารย์ทำสีหน้าแบบไหนออกมา หลังจากนั้นข้าก็ได้คิดขึ้นมาได้ว่ามันคือตำราหยีจิง เป็นสิ่งที่ไม่สามารถฝึกฝนด้วยความไม่ระมัดระวังได้ บางคนอาจจะได้แค่ระดับพื้นฐาน จากระยะเวลาการฝึกถึง 40 ปี ที่ทำให้เป็นแบบนั้นเพราะว่ามันมีโอกาส 99 ส่วนที่วิชาจะตีกลับมา ด้วยความที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวของข้า ข้าก็โดนวิชาตีกลับ หลังจากการฝึกได้ไม่นาน ทั้งเส้นลมปราณและอวัยวะภายในของข้าเสียหายอย่างหนัก ข้ากากเลือดออกมาไม่หยุด
นายแพทย์ เราพยายามที่สุดแล้ว เด็กคนนี้อาจอยู่ไม่พ้นคืนนี้
แต่ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ข้านอนพักเป็นเวลากว่า 1 ปี และรอดออกมาได้อย่างมหัศจรรย์ และข้าก็ไปฝึกวิชาจากตำราเล่มนี้สำเร็จภายในเวลาไม่กี่ปี ตอนแรกข้าคิดว่านี่เป็นการทดสอบจากอาจารย์ ท่านต้องคาดหวังในตัวข้าเป็นอย่างมาก ความคิดนี้ช่วยให้ข้าจัดการกับเรื่องนี้ได้ นั่นคือเหตุผลที่การฝึกมันรุนแรงแบบนี้
แต่ข้าก็โดนความเป็นจริงทำร้าย หา เจ้าเด็กนั่นมันยังไม่ตายงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าตำราศักดิ์สิทธิ์ที่ขโมยมาจากวัดเส้าหลิน มันยังไม่อันตรายพอสินะ
จากการช็อกที่ได้รับคำพูดนั้นมา มันทำให้ข้าเกิดบาดแผลภายในจิตใจอย่างมาก แต่ตอนนั้นข้าก็ยังไร้เดียงสาเกินกว่าที่จะคิดเรื่องแย่ๆ จึงทำให้ข้าลืมเรื่องนั้นไป เดือนต่อมา
ครั้งที่แล้วมันเป็นอุบัติเหตุ อย่าไปใส่ใจมันมากเลย ข้ายืมตำรามาจากสำนักอื่นที่จะช่วยเสริมสร้างร่างกายและพลังลมปราณของเจ้า ข้าจะไม่พูดมาก เอามันไปฝึกซะ สายตาแบบนั้นมันอะไรกัน นี่เจ้าไม่เชื่อในคำพูดของอาจารย์เจ้างั้นเหรอ ข้ารับปากเลยว่ามันจะปลอดภัย ข้าสาบานด้วยเกียรติของข้าเลย
ข้าเชื่อใจครึ่งหนึ่งในคำสาบานที่สาบานด้วยเกียรติของอาจารย์ของข้า จึงกลับไปฝึกฝนอีกครั้ง หลังจากที่ได้เริ่มการฝึก ข้าก็คิดว่า
เจ้าอาจารย์เวรนั่น มันไม่มีเกียรติเลยสักนิด เฮ้อ ไม่มีทางช่วยเลย บางทีการฝังเขาอาจเป็นทางเลือกที่ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ได้
ข้านอนเป็นผักเป็นเวลากว่า3 ปี แต่ว่าก็ต้องขอบคุณโชคของข้าอีกครั้ง และข้าก็ฝึกศิลปะการต่อสู้สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นข้าก็ไม่มีแม้แต่ความสุขเลย และการตอบกลับของอาจารย์ข้าก็เหมือนก่อนหน้านี้ ฮะ เจ้าเด็กนั่นมันยังไม่ตายอีกเหรอ นี่เจ้านั่นเป็นแมลงสาบกลับชาติเกิดหรือไงเนี่ย ดูเหมือนว่าตำราศักดิ์สิทธิ์ที่ขโมยมาจากวัดเส้าหลิน มันไม่อันตรายพอสินะ ข้าได้รับความเจ็บปวดอีกครั้ง แต่ว่าความหวังก็ไม่ได้รุนแรงมากนัก ท่านอาจารย์ทำเหมือนกับว่าข้าไม่ใช่ศิษย์แต่เป็นเพียงหนูทดลอง นี่เป็นสิ่งที่ข้าคิด หลังจากการเผชิญความเจ็บปวดและความสิ้นหวังมามากมาย ความกลัวของข้าค่อยๆหายไป มันเหมือนกับข้าไม่สนใจมันอีกต่อไป สุดท้ายแล้วชีวิตของข้ามันช่างไร้ค่า หัวใจของเด็กคนนี้แหลกสลาย มีรูมากมายในสมอง แล้วก็กระดูก206ชิ้นไม่ต่อกัน แต่ดูจากสถานการณ์ตอนหน้านี้ข้าเกรงว่า เพียงแค่ดื่มน้ำอุ่นและนอนพักก็น่าจะหาย ก่อนที่ข้าจะรู้ตัวข้าก็เชี่ยวชาญในทุกศิลปะการต่อสู้ที่อยู่ในระดับสูงสุดจากทั่วทั้งโลก ทั้งวิชาฝั่งดีและฝั่งร้าย และวิธีที่สำเร็จในการฝึกวิชาพวกนี้ ใครจะไปรู้กันล่ะ ในตอนที่ข้าอายุได้เพียง22 ปี ข้าได้ลงจากภูเขา จากนั้นข้าก็รู้ว่าข้านั้นไร้เทียมทาน